เราจะมาชง วี-มีล นะครับด้วยแก้ว shake ของ วี-มีล โดยเฉพาะนะครับ ก็ยังมีสเกลบอกด้วยนะครับว่าน้ำปริมาณเท่าไหร่ ใช้น้ำอุ่นนะครับ ตามที่เราต้องการ สองร้อย สามร้อย ซีซีก็ได้นะครับ ต้องใช้น้ำอุ่นนะครับ จะได้รสชาติอร่อยอีกแบบหนึ่งนะข้างในก็จะเป็นลูก spring ball นะฮะ ซึ่งจะเป็นสแตนเลสนะครับ สามศูนย์สี่ เลยนะครับ มาตรฐาน หลังจากเติมน้ำอุ่นเรียบร้อย เราก็ตักผง วี-มีล นะครับ ในปริมาณที่เราจำเป็นต้องใช้นะครับ สองช้อน สามช้อน สี่ช้อนก็แล้วแต่นะครับ อ่า แล้วก็ตักลงไปในแก้ว shake ได้เลยครับ ตัว spring ball เนี่ยนะครับ จะทำให้โมเลกุลของตัว วี-มีล นะครับ หรือธัญพืชให้แตกละเอียดนะครับ แล้วก็ปิดฝาให้แน่นนะครับ แล้วเราก็สามารถ shake ได้เลยนะนะฮะหลังจาก shake แล้วนะครับ เราก็จะได้ที่พร้อมดื่มนะฮะ หรือไม่ก็ใช้ feed ได้เลยนะครับ อ่า นะครับ หลังจาก shake แล้วเรามาดูเราก็จะได้ วี-มีล พร้อมใช้ในรูปแบบของอาหาร หอมอ่อนๆ ฟองนุ่มๆ ละมุนลิ้นเลยนะครับ
ถ้าใครสั่งซื้อตอนนี้ยังมีแก้วแถมนะครับ โปรโมชั่นนี้สอบถามหลังไมค์ได้เลยนะครับ ขอบคุณนางแบบด้วยนะครับ